อืม
เอ้เขาไปเจอที่ไหน
ให้กี่ก็ได้อยู่
ไปเจอตรงไหน
นี่ใกล้ใกล้ใกล้
ตรงนู้นน่ะเนี่ย
ในป่า
ฮะ
ไปไปกี่คน
ป่ามันเขาเนี่ย
สามคนเนี่ย
เหรอ
ใกล้ใกล้ป่ามันน่ะ
ตรงป่ามัน
ป่าบ่
ผู้หญิงผมยาว
ผู้หญิงผมยาวเขาว่าลูกลูกพญานาค
แล้วเขาจะมีท่อ ฮะ
นาฏมีอะไร
น่าจะมี
เขาว่าไง
อ่ะอ่ะอยู่มือ
แต่ปีอาดินั่นมีเนี่ย
นาฏมีเนี่ยคนอ่าอ่ามันเหมือนว่าเทวดา
อ่า
เออมันเหมือนแบบนี้
ใส่ชุดยังไงคนที่ว่า
Dan บ้านบ้านมันควันจูจะเนี่ย
ใส่ชุดเหมือนลิเกไง
ใส่ชุดเหมือนลิเกเลย
ครับ
เออไว้กูกะจะหรอ กูกะจะเลย
เนี่ยเนี่ยนางมิ้น
เจ้าก็
แล้วก็น่าจะ
หา
จะ
มีล่ะ
ก็จะไปดิละ
ก็ เออเหมือนลิเกนั่นแหละให้เจ้าจิ้ว
อะไรนะไม่ละเอียดเลย
ไปไหน
ตาดูแววตาก็รู้
จะไปไหน
แล้วเขาจะไปบ้านเขาเนี่ยเขาเขาจะไม่อยู่กับเราเขาจะไปที่เขาเขาจะไปบ้านเขา
เนี่ย
เขาจะไปบ้านเขา
ฟังรู้เรื่องอ่ะเนี่ยมันฟังรู้เรื่องอ่ะ
รู้เขารู้เขารู้เราไม่ได้ลบหลู่เขาเขามองมาเครื่องเราอะ
นะ อืม
พอเราพูดเงี้ย เราก็ไม่ได้มาลบหลู่เรามาทำกิ